วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมค่ะ ปี 2566 นะคะ ครอบครัวเราก็ได้มีโอกาสพาคุณแม่มาทานสุกี้จินดาค่ะ ตอนนี้ก็รอคิวอยู่นะคะ เราได้คิวที่ 73 ค่ะ มาด้วยกัน 6 ที่ก็ต้องรอหน่อย น่าจะไม่ได้นั่งด้วยกันหรอก ระหว่างรอนะคะ <laughs> ไตตันก็จะมีกำลังใจเป็นพิเศษนี่สตังค่ะ หนูรอนานมากแล้วนะ รอต่อไปนะคะ ก็ใกล้จะได้คิวนี่ค่ะ ได้คิวแล้ว วันนี้ก็เป็นความโชคดีค่ะ ถ้าเกิดพาคุณแม่มาทานก็จะได้ชุดผักเพื่อสุขภาพฟรีอย่างนี้นะคะ ครอบครัวเราก็ได้2ชุดค่ะ เพราะว่าตัวเราพาแม่มาใช่ไหมคะ แล้วลูกชายเราก็ให้สิทธิ์ว่าพาแม่มา ก็คือมีคุณแม่2ท่านก็ได้ผักฟรีไป2ชุดเลยจ้ะ นี่ค่ะสุกี้จินดานะคะ แม่กับป๋าก็ไม่เคยมาทานค่ะ มาครั้งแรก นี่เป็นชุดผักฟรีที่เขาให้นะคะ ตอนนี้ก็มาสอนวิธีทานให้กับแม่กับป๊านะคะ เพราะว่ามันมีราคานี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปลา ถ้าเป็นถาดแบบนี้สีแดงก็จะ 30 บาทนะคะ แล้วก็เป็นไม้เสียบแบบนี้ก็จะเสียราคาตามสีแบบนี้ค่ะ ก็สนุกสนานค่ะ แม่กับป๋าชอบมาก เจริญอาหารเลยนะคะ ทานได้เยอะมากเลย นี่ค่ะ ช่วยกันจับ ช่วยกันหยิบ แล้วก็เลือกของที่ตัวเองอยากกินลงไปนะคะ ต้องแยกที่นั่งค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของไตตัน แล้วก็พ่อของเขาก็จะมานั่งตรงนี้กัน2คนค่ะ นี่ค่ะ ไตตันก็จะ enjoy eating มาก แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเราของสตังค์แล้วก็ของป๊ากับแม่ค่ะ ก็อิ่มหนำมีความสุขมากค่ะ ได้พาแม่มา อันนี้เป็นน้ำซุปที่เราเลือกนะคะ เราจะเลือกเป็นแบบหม่าล่าค่ะ แฮปปี้มากค่ะ วันแม่ปีนี้ ก็รักแม่ทุกๆวันนะคะ ในวันแม่ไม่ใช่แค่เฉพาะวันแม่อย่างเดียวค่ะ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นที่รักอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราไปนานๆ